สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำแบบฝึกหัดที่ 7.4 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นตอนที่ 2 ก็คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องทำ2ด้านให้เท่ากัน เราจะใช้วิธีการใช้วงเวียนนะครับ จากคลิปของสสวท เขาจะสอนวงเวียนมันจะสามารถทำวงกลมได้ด้วยนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ มุม แล้วก็แบ่งครึ่งรูป หมายความว่าจะทำให้รูปสมมาตรก็คืออีกฝั่งหนึ่งคล้ายฝั่งที่มันมีอยู่เดิมนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มทำเลยดีกว่าครับผม แบบฝึกหัดที่ 7.4 นะครับ ครูจะพาเริ่มทำข้อที่ 2 ก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ รูปที่ 2 ของเรานะครับ ข้อที่ 2 ของเรานะครับ จะเริ่มเลยนะครับ จะใช้วงเวียนและครึ่งวงกลมนะครับ และก็ไม้บรรทัดนะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ต้องบอกข้อที่ 2 เนาะเขาบอกว่าให้สร้างรูปสี่เหลี่ยม EFGH ที่มีความยาวของ EF ยาว 2.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวของส่วนของเส้นตรง FG ยาว 5 เซนติเมตร และมีมุม EFG มีขนาด 140 องศานะครับ ในนี้ถ้าพูดตลกติดง่ายๆก็คือด้าน EF ยาว 2.5 เซน ด้าน FG ยาว 5 เซน แล้วก็มีมุม F กลาง 140 องศานะครับ คุณครูจะพานักเรียนทำรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเลยนะครับ ขั้นแรกครูจะสร้างด้าน EF ก่อนนะครับ ครูจะสร้างความยาวด้าน EF ก็คือส่วนของเส้นตรง EF ก่อนนะครับ ยาว 2.5 เซนติเมตรนะครับ มาร์กไว้เลยตรง 2.5 0 กับ 2.5 ขีดเข้าหากันครับ เรียบร้อยนะครับ ครูก็ให้ด้านหนึ่งยาวเป็นจุด E อีกด้านหนึ่งเป็นจุด F นะครับ แล้วก็เขียนกำกับด้วยยาว 2.5 ซม. เรียบร้อย คราวนี้เขาบอกเราต่อให้สร้างมุม EFG ก็คือตรง F เนี่ยมีขนาด 140 จาก E มา F แล้วก็ไปหา G แสดงว่าพออีกจุดหนึ่งอ่ะมันต้องเป็นจุด G แน่เลยนะครับ ตรงนี้เราต้องทำให้ได้ 140 องศาตามที่โจทย์กำหนดนะครับ เอาครึ่งวงกลมทาบไว้ที่จุดกึ่งกลางของ F นะครับ จุด F นะ แล้วก็ดูแขนของมุมฝั่งนี้ศูนย์มันอยู่ข้างนอกนะศูนย์มันอยู่ข้างนอก ไล่ไปให้ได้ 140 องศานะครับ ไล่เลขข้างนอกให้ได้ 140 ครูจุดไว้ตรงนี้ แล้วก็ลากไปนะครับ ลากไป ฟึบแต่เผอิญว่าตรงเนี้ย E F G ตรงนี้ต้องเป็น G แหละ แต่เราต้องวัดให้ได้ 5 เซนติเมตรนะครับ FG เขาบอกว่ายาว 5 เซนครูขอมาทับใหม่อีกรอบศูนย์อยู่ข้างนอกนะ ตรงกับ 140 พอดีเลยนะครับ เราต้องได้นะครับ เราต้องได้ FG นะครับ5เซนติเมตรนะครับ เพราะตรงนี้ได้140องศาแล้วนะครับ เอาไม้บรรทัดมาลองวัดดูซิได้5เซนพอดีไหม แต่ส่วนใหญ่น่าจะได้5เซนพอดีนะครับ เนื่องจากรัศมีของครึ่งวงกลมยาว5เซนนะครับ พอดีไหมครับ เห็นไหมครับ จากตรงนี้จาก F มา G 5เซนพอดีเลย เห็นไหมครับ นะครับ เขียนว่า5ซมนะ คราวนี้แหละครับ เราจะต้องใช้วงเวียนนะครับ เราทำไมเราต้องใช้วงเวียนครูบอกก่อนนะครับทำไมเราต้องใช้วงเวียน เพราะ เราจะทำรูปว่าวสี่เหลี่ยมรูปว่าวสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีคุณสมบัติ อีกแบบหนึ่งก็คือด้านที่ติดกันยาวเท่ากัน หมายความว่าด้านที่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ ด้านนี้กับด้านนี้ไม่เท่ากันแล้ว ด้านที่ติดกันตรงนี้ไม่เท่ากัน แสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้ ต้องยาวเท่ากัน จะต้องมีด้านนี้โผล่ออกมา แล้วก็ด้านนี้โผล่ออกมา แสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้จะยาวเท่ากัน และด้านนี้กับด้านตรงข้ามก็จะยาวเท่ากันนะครับ เราจะสร้าง คล้ายๆตัวอย่างเงี้ยอีกข้างหนึ่งสลับด้านนะครับ เราจะใช้วิธี นะครับ เอาหัวนะครับของ หัวเหล็กนะครับ หัวเหล็กของ วงเวียนนะครับ เอาหัวเหล็กของวงเวียนจิ้มไปที่จุด E ตั้งใจดูนะครับ เอาหัวเหล็กของวงเวียนจิ้มไปที่จุด E แล้วเอาหัวดินสอจิ้มไปที่จุด F นะครับ ช้าๆนะครับ เดี๋ยวครูขอเริ่มหน่อยนะ เอาหัวแหลมๆเนี่ยหัวเหล็กจิ้มไปที่จุด E แล้วเอาหัวดินสอ วางไปที่จุด F แล้วก็เหวี่ยงครึ่งวงกลมทีนึงวงเวียนทีนึงนะครับเหวี่ยงวงเวียนมันจะเกิดแบบนี้ นะครับ แล้วก็นะครับแล้วก็คราวนี้เราจะเอาหัวเหล็ก ไปจิ้มจุด G บ้าง แล้วก็เอาหัวดินสอไว้ตรงจุด F เหมือนเดิมนะครับเอาหัวดินสอไว้ตรงจุด F เหมือนเดิม นะครับ แล้วเราก็เหวี่ยง นะครับเหวี่ยง ควรจะจับตรงกลางนะแต่ครูต้องจับตรงนี้เพื่อไม่บังนิ้วนักเรียนนะครับไม่บังการมองเห็นของนักเรียนนะครับเหวี่ยงเนาะ แสดงว่าสรุป เราจะต้องเอาหัวดินสอไว้ตรง F ทั้งคู่เลยแล้วหัวเหล็กจิ้มใส่ตรง E ทีนึงแล้วก็เหวี่ยง แล้วก็เอาหัวเหล็กจิ้มใส่ตรง G แล้วก็เอาหัวดินสอไว้ตรง F เหวี่ยง มันก็จะได้คล้ายๆ เส้นเกือบเป็นวงกลม2เส้นทับกันนะครับจุดที่ทับกันเนี่ยแหละเราจะจุดเข้ามานะครับเราจะจุดเข้ามาปุ๊บนะครับเราจะจุดเข้ามานะครับจุดที่ทับกันเราจะจุด ใช้ดินสอมาจุด เส้น2เส้นนี้จะทับกันเราจะใช้ดินสอมาจุดนะ พอใช้ดินสอมาจุด7เสร็จนะครับเสร็จ เราจะลากจากจุด E มาจุดที่จุดใหม่ นะครับจุด E มาจุดที่จุดใหม่ แล้วก็ลากจากจุด G มาจุดที่จุดใหม่ที่เราจุดเพิ่มมานะครับ เป็นไงครับ เหมือนรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวหรือยังครับ เป็นไงครับ เหมือนแล้วใช่ไหมครับ เราก็ได้แล้ว E F G แสดงว่าจุดสุดท้ายจะเป็นจุด H นะครับ จุดนี้จะเป็นจุด H เราลบรอยของวงเวียนออกนะครับ ใครไม่ลบก็ไม่เป็นไรนะ ที่ครูลบครูจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะมีมุมตรงข้ามกลางเท่ากัน1คู่นะครับ ด้านที่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ ลองเอาไม้บรรทัดมาวัดด้านที่ติดกันก่อนนะเอาวัดมุมก่อนแล้วกัน ครูขอวัดมุมนี้นะ มุมนี้140มุมนี้ลองดูซิว่า140เหมือนกันไหม ขอขยับนิดนึงนะครับ เนื่องจากไม้บรรทัดมันเอียงนะครับ ขยับละ0รอบนี้นะครูจะเอาจุด S 0อยู่ฝั่งนี้นะ0อยู่ข้างนอกไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ ไล่จากข้างนอกนะมามันจะเป็น140ตรงนี้เลยเห็นไหมครับเส้นนี้ แสดงว่ามุม H ของครูเนี่ยกลาง140องศานะครับ แสดงว่ามุม H ของครูกลาง140องศา เห็นไหมครับรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะมีมุมตรงข้ามกลางเท่ากัน1คู่ก็คือ2อันกลางเท่ากัน แล้วก็ด้านที่ติดกันต้องจะยาวเท่ากัน2คู่หมายความว่าด้านนี้จะต้องยาวเท่ากับด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้จะต้องยาวเท่ากับด้านนี้ด้วยนะครับ คราวนี้คุณครูก็ขอไปข้อต่อไปแล้วนะครับ อาจจะไวหน่อยนะ คราวนี้ไปข้อ5เฮ้ยทำไมกระโดดไปอะเพราะว่าเราทำไปแล้วเมื่อวานนะครับข้ออื่นนะข้อ5ก็ให้ทำสี่เหลี่ยมรูปว่าวอีกแล้วครับสี่เหลี่ยมรูปว่าว RTVS นะครับ ที่มีมุม TRS เป็นมุมฉาก ความยาวของด้าน RT ยาว5เซนติเมตร และความยาวของด้าน TV ยาว8เซนติเมตรครูไม่ได้อ่านผิดนะครับจริงๆมันอ่านว่าส่วนของเส้นตรงนั่นแหละ แต่ว่าพอเป็นส่วนของเส้นตรงพอลากเสร็จแล้วเขาจะเรียกว่าด้านนะครับอยากเรียกส่วนของเส้นตรงก็ได้อยากเรียกด้านก็ได้นะครับ เราก็จะเริ่มทำเลยนะครับคุณครูขอเริ่มทำด้านของ RT ก็คือส่วนของเส้นตรง RT ก่อนนะ ยาว5เซนติเมตรนะครับ ส่วนของเส้นตรง RT ยาว5เซนติเมตร ขอลากก่อนนะ จุดไว้ก่อนจุดจาก0ก็แล้วก็จุดไป5นะครับลากเข้าหากันครับ เราก็จะได้ความยาวของ RT ยาว5เซนติเมตรนะครับเขียน R กับเขียน T ไว้นะครับ แล้วก็เขียนไว้หน่อย5ซมจุด แล้วเขาก็บอกว่ามุม TRS มีเป็นมุมฉาก เรามี T แล้วเรามี R แล้วแสดงว่าเราเหลือ S ตรง R เนี่ย ต้องเป็นมุมฉากเพราะ R อยู่ตรงกลางนะครับในมุม TRS นะครับ R ต้องเป็นมุมฉากครูก็เลยเอาครึ่งวงกลมมาทับนะครับ พอทับเสร็จ ทับเอาจุดกึ่งกลางไว้ที่จุด R นะ มันทับแขนของมุมอยู่ฝั่งขวานะครับ ศูนย์มันอยู่ข้างในนะครับ เราก็เลื่อนมาดูให้ได้ 90 องศา เราก็จะได้ T R แล้วข้างบนต้องเป็น S นะเพราะ T R S ใช่ไหมครับ T R S อาจจะเลื่อนหน่อยนะครับ ขอโทษทีนะครับ แสงมันปรับไม่ทัน กล้องมือถือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้า S อยู่ตรงนี้ V น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่า TV ยาว 8 ครูเขียนไว้ก่อนนะอาจจะซูมหน่อย ขอโทษนะครับ มันซูมเข้าซูมออกบ่อย ขอเวลาแป๊บนึงนะ ขอเวลาแป๊บนึง นะครับครูก็จะเริ่มลากนะครับ เมื่อกี้ 90 องศานะ ครูจะลากจาก R ไป T ให้ได้ 5 เซนติเมตร เอาเพื่อน บางคนถามครู ทำไมต้องลากให้ได้ 5 เซนติเมตรอ่ะ เพราะสี่เหลี่ยมรูปว่าวมันจะมีด้านติดกันยาวเท่ากันนะครับ แสดงว่าตรงนี้ 5 นะ ตรงนี้ก็ต้อง 5 เพราะว่า TV มันยาว 8 ถ้าจากตรงนี้ถึงนี้ 8 ตรงนี้ถึงนี้ก็ต้อง 8 แสดงว่าจากนี้ 5 ตรงนี้ก็ต้อง 5 นะครับ บางคนอาจจะตามไม่ทันเนาะ อาจจะยากไปสำหรับเด็ก ผู้ปกครองช่วยหน่อยก็ดีนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้รูปแบบนี้นะครูขอแบ็กกลับมาก่อน เมื่อเราได้รูปแบบนี้นะครับ ด้านนี้ 5 RT 5 แล้วตั้งฉากขึ้นมา RS ก็ 5 นะครับ เราจะต้องสร้างจาก T ไป V ให้ยาว 8 เซนติเมตร แต่ไม่ใช่อยู่เฉยๆเราจะขีดนะครับ ถ้าอยู่เฉยๆเราขีดอีกข้างนึงมันจะไม่ยาว 8 ด้วย เพราะสี่เหลี่ยมรูปว่าวต้องยาวเท่ากัน 2 คู่ ก็คือด้านนี้กับด้านนี้ต้องยาวเท่ากัน ให้นักเรียนนะครับไปกางวงเวียนให้ได้ 8 เซนติเมตรนะครับ วิธีกางวงเวียนให้ได้ 8 เซนติเมตรมี 2 วิธี แต่ครูจะสอนวิธีที่ง่ายนะครับ นักเรียนใช้วิธีแรก เอาวงเวียนเนี่ย เอาหัวเข็มเนี่ยไว้ที่0แล้วก็กางไปให้ถึงเลข 8 ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ปัญหาคือทุกครั้งที่ครูทำไม้บรรทัดมันเลื่อน มันจะทำให้ความยาวคลาดเคลื่อน ครูเลยใช้วิธีนี้ครับ เอาไม้บรรทัดมาขีด ให้ได้ความยาว 8 เซนเลย เอาไม้บรรทัดมาขีดให้ได้ความยาว 8 เซนติเมตรนะครับ เอาไม้บรรทัดมาขีดให้ได้ความยาว 8 เซนติเมตร แล้วก็ขีด ขีดแล้วทำไมอ่ะทำไปทำไมนะครับ ก็คือพอขีดเสร็จนะครับ ครูจะเอาวงเวียนครูน่ะมาจิ้ม ครูรู้แล้วตรงนี้ 8 เซนนะ ครูจะเอาวงเวียนมาจิ้ม เอาหัวเข็มจิ้มฝั่งนึง เอาหัวดินสอไปจิ้มอีกฝั่งนึงให้พอดี เห็นไหมครับ มันก็จะยาว 8 ในอัตโนมัติเลยนะครับ มันจะยาว 8 ไปในอัตโนมัติเลย เอียงให้ดูเลย เห็นไหมครับ เนี่ย เพราะตรงนี้ 8 เซน มันยาวสุดพอดี พอได้แล้วนักเรียนทำแบบนี้นะครับ เอาหัวเข็มอ่ะ เอาหัวเหล็กอ่ะ จิ้มไปที่จุด T แล้วก็เหวี่ยงไปทีนึง ขอโทษทีนะครับ กระดาษมันขยับ เอาหัว เหล็กจิ้มไปที่จุด T เหวี่ยงไปทีนึงมันจะได้เส้นโค้งๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เอาหัวเข็มจิ้มไปที่จุด S นะครับ แล้วก็เหวี่ยงไปอีกทีนึงนะครับ เหวี่ยงไปอีกทีนึงปุ๊บมันก็จะได้อีกเส้นหนึ่งแล้วมันก็จะไปตัดกันเห็นไหมครับมันก็จะไปตัดกัน พอตัดกันเสร็จเราจุดไว้ตรงที่ตัดไว้ก่อนนะครับ จุดไว้ที่รอยตัดนะครับจุดไว้นะครับ พอจุดเสร็จปุ๊บ ให้นักเรียนลากจากจุด T ไปหาจุดที่ตัดกันแล้วก็ลากจากจุด S ไปหาจุดที่ตัดกันนะครับ เรียบร้อยครับแบบนี้เป็นไงครับ เหมือนรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวขึ้นมาหรือยังครับ เป็นไปได้นักเรียนควรจะดูให้จบก่อนแล้วลองทำตามสักครั้งแล้วก็เปิดไปด้วยนะครับแสดงว่าจุดนี้จะเป็นจุด V นะครับเพราะอะไรอ่ะมันมีละ R T S เหลือ V นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุด V นะครับแต่คุณ เราทำถูกก็จริงเราทำสวยก็จริงแต่เราลองเอาไม้บรรทัดมาวัดซิจาก T ไป V เนี่ย8เซนติเมตรไหม นะครับ คุณรู้สึกว่าพอดีเลยเห็นไหมครับ8เซนนะครับ ไม้บรรทัดครูอาจจะเลื่อนหน่อยนะครับขยับมานิดนึงเห็นไหมครับ8เซนติเมตร นะครับ จาก T ไป V ตามที่โจทย์กำหนดเลย แต่ตรงนี้จาก S ไป V ก็ต้อง8เซนนะด้านติดกันต้องยาวเท่ากัน2คู่นะครับ จาก S ไป V นะครับขยับหน่อยนะครับถ้าตามจุดเนี่ย8เซนติเมตรพอดีเลยเห็นไหมครับ เราก็ได้ด้านที่เท่ากัน2คู่และด้านนี้5ด้านนี้5ด้านนี้8ด้านนี้8แต่คุณครูขอลองวัดมุมหน่อย มุมตรงเนี้ยกับมุมตรงเนี้ย มันเป็นโค้งคล้ายๆกันเนี่ย มันเท่ากันไหมพอวัด จุด S นะครับมุม S ศูนย์มันอยู่ข้างนอกมันได้110องศาคุณครูจะเขียนไว้110นักเรียนไม่ต้องทำแบบครูก็ได้นะครับถ้าทำสวยแล้วครูแค่เช็คให้นักเรียนดูว่ามันทำถูกนะครับ ครูวัดมุม T บ้างนะครับ วัดมุม T ตั้งแบบนี้นะครับแขนของมุมจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับศูนย์มันจะอยู่ข้างนอกนะครับเราดูเลขข้างนอกชุดข้างนอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บไล่ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับเลขข้างนอกศูนย์ข้างนอก เห็นไหมครับตรงกับ110องศาพอดีเลยเลขชุดข้างนอกนะครับวงเวียนมันจะมีเลข2ชุดข้างในกับข้างนอกนะครับ เห็นไหมครับ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะมีมุมตรงข้าม กลางเท่ากัน1คู่ด้านที่ติดกันยาวเท่ากัน2คู่ถูกต้องเลยครับไปแล้วครับข้อต่อไป คุณครูขอกระโดดข้ามไปทำข้อ8กับข้อ9เลยนะครับเนื่องจากข้ออื่นทำมาหมดแล้วในเมื่อวานนะครับ ข้อที่8นะครับข้อที่8ทำไมครู เลือกทำวันนี้เรามาดูกันนะครับข้อที่8เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยม SAVE นะครับ ที่มีมุม SEV เป็นมุมฉาก ด้าน SA และด้าน SE ยาว 3.5 เซนติเมตรครูขอเรียกเป็นด้านนะครูไม่เรียกส่วนของเส้นตรงนะเดี๋ยวจะสับสนนะครับ แล้วก็ด้าน VA กับด้าน VE ยาว 6.5 เซนติเมตรเฮ้ยมีด้านเท่ากัน2ด้านไหม2คู่ ครูขอเขียนก่อนถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอันนี้ครูจำลองรูปสี่เหลี่ยมมาให้ดูก่อนเฉยๆนะครับ ถ้า SA กับ SE เนี่ยมันยาวด้านละ 3.5 จากโจทย์ให้มา แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมก็ต้องมี4มุม S A E ไปแล้วเหลือ V แสดงว่า V ต้องอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับ พอ V อยู่ตรงนี้ VA ยาว 6.5 VE ก็ยาว 6.5 A พอเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นักเรียนต้องดูแล้วเฮ้ยมีด้านติดกันเนี่ยยาวเท่ากัน2คู่ ด้านติดกันยาวเท่ากัน2คู่มีแค่รูปสี่เหลี่ยมแบบเดียวนะครับก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว แสดงว่ารูปนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเองนะครับ แสดงว่าเนี่ยมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเพราะมีด้านติดกัน2คู่ นะครับ เราสรุปได้เลยเขาบอกว่าให้อธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็บอกเขาว่า อ๋อเพราะมีด้านยาวเท่ากันติดกัน2คู่นะครับ เราจะเริ่มมาทำนะครับเราจะเริ่มมาทำ คุณครูขอเริ่มสร้างเลยนะครับรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ คุณครูขอสร้างด้าน SE ก่อนแล้วกันนะครับทำไมต้องสร้างด้าน SE เพราะเราต้องสร้างมุม SEV เป็นมุมฉากขอสร้าง SE ก่อนนะครับ จุดนะ ยาว 3.5 เซนติเมตรนะครับนี่3ไปหาตรงนี้ 3.5 นะครับ 3.5 สม SE ยาว 3.5 สม เพิ่นว่าครู ขอเขียนสลับด้านนะครับ SE กับ ES เหมือนกันครูขอลบ E ไว้เพื่อจะมาใส่ตรงนี้แล้วเอา S มาใส่ตรงนี้นะครับ จริงๆนักเรียนทำแบบ นี้เลยก็ได้แต่ขอเขียนแบบนี้ดีกว่านะครับ กลัวรูปมันเตลิด นะครับกลัวรูปมันเตลิดออกกระดาษ E กับ S นะครับ เหมือนเดิมนะครับ SE กับ ES ยาวเท่าเดิมนะครับ 3.5 แล้วก็สร้าง SEV เป็นมุมฉาก หมายความว่านะครับขอโทษทีนะครับขอช้าๆหน่อย ทำไมครูถึงเขียน V ไว้รอเพราะเรามี S เรามี E ต่อไปต้อง V นะครับแสดงว่ามุม E จะเป็นมุมฉากแล้วก็มีทั้ง S E แล้วก็ V นะครับแสดงว่าข้างบนเนี่ย จะต้องเป็น V จุด V นะครับ แล้วก็มุม E จะต้องเป็นมุมฉากนะครับมุมฉากก็คือมุม 90 องศานะครับ ครูขอเอาครึ่งวงกลมมาทับนะครับ ตรงจุด E จะทำให้มุม E จะทำให้เกิดมุม E นะศูนย์มันอยู่ข้างในนะครับ ไล่เลขข้างในนะครับให้ได้90 90แล้วเราจุดไว้ แล้วก็ลากเส้นขึ้นไปนะครับลากเส้นขึ้นไป จากจุด E ไปหาจุดที่เราจุดไว้ตรง 90 องศานะครับ แต่รอบนี้ครูจะขีดให้ได้ว่า ครูรู้แล้ว E ต้องขึ้นไปหา V นะครับ VE ยาว 6.5 นะครับ VE ยาว 6.5 เอาไม้บรรทัดนะครับ ลากจาก E ไปหา V ให้ได้ 6.5 เซนติเมตรนะครับ เอาไม้บรรทัดตั้งให้ได้ 6.5 เลยนะครับ ตรง E แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ ครู ตะเลิดนะครับ เพราะว่าครูนอนทำมันเอียง แต่นักเรียนขีดรับรองว่าของครูตรงแน่นอนนะครับ จุดไว้นะครับ จุดไว้ ตรงนี้จะเป็น V นะ ลบออกหน่อย มีความยาว VE หรือ EV ยาว 6.5 เซนติเมตร เหมือนข้อที่ 2 เลยนะครับ แบบนี้ เราจะได้ฝั่งหนึ่งอันเนี้ย เพราะว่า เราด้านนี้ 3.5 ด้านนี้ 6.5 แสดงว่าด้านข้างๆที่โผล่มาตรงนี้ต้อง 3.5 และด้านข้างๆตรงนี้ต้อง 6.5 เพราะด้านที่ติดกันต้องยาวเท่ากัน2คู่นะครับ คราวนี้คุณครูก็จะนะครับ มาทำต่อนะครับ โดยใช้วงเวียนนะครับ วิธีทำยังไงบอกก่อนนะ คุณครูขอบอกก่อน เราจะเอานะครับ วงเวียนของเราเนี่ย เอาหัวเข็มเนี่ยนะครับ เอาหัวเข็มที่เป็นเหล็กเนี่ย จิ้มใส่จุด S แล้วหัวดินสอไปใส่จุด E เหวี่ยงไป1ครั้งนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเราจะเอาหัวเข็มเนี่ยจิ้มใส่จุด V แล้วก็เอาหัวดินสอจิ้มใส่จุด E ก็คือตรงกลางเหวี่ยงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะเราต้องการสร้าง แบบนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอาหัวเข็มนะจิ้มใส่จุด S แล้วหัวดินสอจิ้มใส่จุด E นะครับ แบบนี้นะครับ เหวี่ยงไปครั้งหนึ่งครับ เหวี่ยงไปครั้งหนึ่ง เหวี่ยงให้เต็มรอบเลยก็ได้นะครับ ควรจะต้องจับแบบครูแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก ที่แล้วมาที่ไม่จับแบบนี้เพราะมันบังทัศนวิสัย นะครับ ต้องจับด้านบนนะครับ พอเหวี่ยงเสร็จ เราได้โค้งหนึ่งแล้ว เราก็เอาหัวเข็มเนี่ยจิ้มใส่จุด V แล้วก็เอาหัวดินสอจิ้มใส่จุด E นะครับ แล้วก็เหวี่ยงอีกครั้งหนึ่งครับ รอบนี้ไม่จับตรงกลางครับ เพราะว่าบัง เหวี่ยงเห็นไหมครับ พอเหวี่ยงเราจะได้โค้ง2โค้งเนี่ยที่ชนกันเขาเรียกว่าจุดตัดนะครับ จุดตัดของวงเวียนเนี่ยเราจุดไว้นะครับ แล้วก็ใช้ดินสอลากจากจุด S ไปหาจุดที่ตัด แล้วก็ใช้ ดินสอลากจากจุด V ไปหาจุดที่ตัด นะครับ เป็นไงครับ เราได้รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแล้ว สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่เขาว่าด้วย เรามี E S E V เหลือ E นะครับ เอ้ย พูดผิด S E V เหลือ A นะครับ เหลือ A ตรงนี้ต้องเป็นจุด A นะครับ ครูขอทดสอบก่อนนะ ครูจะวัดมุมนี้นะครับ มุมเนี้ย 0อยู่ข้างใน ตรงนี้ 90 พอดี เห็นไหมครับ ทำไมต้องทดสอบ เพราะเราอยากรู้ว่าเราทำได้ดีไหม นะครับ ก็คือ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวจะมีมุม นะครับเท่ากัน 1 คู่นะครับก็คือ 90 อันนี้ก็ 90 นะครับ ขอ เพิ่มหน่อยนะครับนักเรียนอย่าลืมใส่ตรงนี้ให้ครูหน่อยนะครับก็คือ A เราก็จะได้เป็น SEVA อ่านว่า save นะครับก็คือตามรูปสี่เหลี่ยมที่เขากำหนด นะครับ แล้วก็ใส่ขนาดของด้านด้วยตรงนี้ 3.5 ตรงนี้ 6.5 ถ้านักเรียนวัดทำถูกวัด มันก็จะได้แบบนี้นะครับ เอาข้อสุดท้ายแล้วครับโอ้โห เป็นอะไรที่ยุ่งยากสำหรับครูมาก บอกไว้เลยข้อสุดท้ายเอามาสู้อึดใจสุดท้ายเรารูปสี่เหลี่ยม TUMB นะครับมีมุม TUM กลาง 50 องศา ด้าน TU กับด้าน MB ยาว 9 ด้าน UM กับด้าน TB ยาว 4.5 เซนติเมตร ระบุชื่อรูปสี่เหลี่ยมด้วยว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร ก่อนอื่นไอเนี้ยมันต้องการถามก่อนว่าที่ให้มาเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเราต้องรู้ก่อนนะครับอันนี้ยากไปสำหรับเด็กแต่ถ้าเพราะว่าเราสอนออนไลน์เนาะ แต่ว่าครูจะเขียนจำลองให้ดูก่อนนะครับว่า ถ้าเป็นแบบนี้ TUMB รูปสี่เหลี่ยมจะต้องมีด้าน4ด้านแบบนี้ใช่ไหมครับ TUMB เขาบอกว่าด้าน TU ยาว 9 ด้าน BM ก็ยาว 9 นะครับ แล้วก็ด้าน UM นะครับ กับด้าน TB ก็ยาวอย่างละ 4.5 อันนี้ UM 4.5 TB ก็ยาว 4.5 เอ๊ะ ถ้าเราเท่าที่ดูเนี่ย ด้านตรงข้ามก็คือด้านนี้กับด้านนี้ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านนี้กับด้านนี้ก็ยาวเท่ากันด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2คู่ มันมีหลายรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่ามันมีแบบหนึ่งก็คือถ้าด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2คู่ ด้านที่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะอันนี้9อันนี้ 4.5 แล้วก็มีมุมที่ไม่ใช่มุมฉากนะครับมีมุมมุมหนึ่งที่ไม่ใช่มุมฉากแต่จริงๆถ้าไม่ใช่มุมฉากหนึ่งมุมมันจะไม่ใช่ทุกมุมเลย นะครับแสดงว่ารูปนี้มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีคุณสมบัติก็คือ ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2คู่นะครับ แล้วก็ด้านติดกันยาวไม่เท่ากัน นะครับแล้วก็มีมุมที่ไม่ใช่มุมฉาก นะครับมันเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ พอได้รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเราก็จะมาเริ่มทำแล้วนะครับ คุณครูขอสร้าง TU ก่อนนะครับ ทำไมต้องสร้าง TU บอกก่อนนะเพราะเราจะสร้างมุม TUM นะครับ ก็ขอสร้างด้าน TU ก็คือส่วนของเส้นตรง TU ก่อนยาว9เซนติเมตรจาก0ไปหา9ลากเข้าหากันครับ จาก0ไปหา9นะ ครูจะเขียนอันนี้ T แล้วก็ U นะครับ ยาว9เซนติเมตรนะครับ ครูสงสารนักเรียนเหมือนกันนักเรียนต้องใช้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะ <laughs> พอเสร็จแล้วเขาต้องการบอกว่ามุม TUM ก็คือตรง U เนี่ยกลาง50องศานะครับหมายถึงตรง U เนี่ยต้องกลาง50องศานะ เรา T U ขึ้นมามันจะต้องเป็น M นะครับเอาวงเวียนมาครึ่งวงกลมมาวัดตรง U ให้ได้50องศาศูนย์มันอยู่ข้างนอกนะครับ เอาจุดกลางไว้ที่จุด U นะศูนย์อยู่ข้างนอกนะ ศูนย์อยู่ข้างนอกวัดให้ได้ ดูเลขข้างนอกให้ได้50องศาก็คือตรงนี้ นะครับตรงนี้นะ จุดนะครับ10องศานะ จุดไว้เลยนะครับ พอได้50องศาปุ๊บเราก็ลากจากจุดที่มาร์กไว้ไปหาจุด U ครับ จุดที่จุดไว้เนี่ยไปหาจุด U นะ จุด U ไปหาจุดนี้ แสดงว่าเรา TUM ไง TU แล้วตรงนี้ต้องเป็น M แสดงว่า U มาหา M เนี่ย โจทย์กำหนดไว้แล้ว U มาหา M UM เนี่ยต้องยาว 4.5 นะครับ เราเอาไม้บรรทัดมาวัดครับเพราะว่ามันเตลิดแน่นอนนะ เอาตรง 4.5 ไว้ตรง U ก็ได้นะครับแบบครูก็ได้นะ แล้วก็วัดไปหา0นะครับ จุดไว้แสดงว่าตรงนี้คือจุด M แล้วล่ะ นะครับตรงนี้คือจุด M นะครับ พอเราได้จุด M ปุ๊บนะครับพอเราได้จุด M ปุ๊บเราลบส่วนที่เลยออกนะครับ หรือยังไม่ลบก็ได้นะครับ เพราะว่าครูจะให้มองเป็น เส้นตัดขวางนะครับ ตรงนี้กลาง50องศานะเมื่อกี้ ครูขอขีดซ้ำตรงนี้เพิ่มมาหน่อย ลองทับดูก่อน50จริงปะ เผื่อมันเคลื่อน50พอดีนะศูนย์อยู่ข้างนอกเราดูเลขข้างนอกนะครับ50องศาพอดีนะครับ นะครับ คุณครูขอใช้ไม้บรรทัดขีดให้เลยออกมาทำไมต้องขีดให้เลยออกมาเพื่อให้นักเรียนเห็นว่านะครับ เส้นนี้คือเส้นตัดขวางเพราะครูต้องการให้เส้น2เส้น ในแนวนอนอย่างนี้กับอย่างเงี้ย นะครับ เส้น2เส้นครูจะสร้างเส้นเพิ่มมาในแนวนอนตรงนี้นะครับให้ขนานกันถ้าเส้นตรงที่ขนานกันเส้นตัดขวางที่ตัดมามุมที่เกิดขึ้นจะต้องรวมแล้วได้180องศา เรารู้แล้ว50บวกอีกเท่าไหร่ได้180คิดไวได้ไหมครับ130ใช่ไหม มี50บวก130ได้180นะครับถ้าเราสร้างเส้น ที่ตรงมุม M เนี่ยได้130องศามันจะเป็นเส้นที่ขนานกับเส้นข้างล่างนะครับ ครูก็เลยสร้าง มุม M ให้เกิด130องศานะ เอา ครึ่งวงกลมทับไว้นะครับตรงจุดกลางไว้ตรง M นะดู0นะครับ ดูตรง0นะครับ0มันอยู่ข้างนอกรอบนี้0มันอยู่ข้างนอกนะครับ0มันอยู่ข้างนอก ครูต้องสร้างมุมให้ได้130องศานะครับ นับเลขข้างนอกให้ได้130จุดไว้ตรง130ครับ จุดเสร็จแล้วก็ลากจากจุด M นะครับ ลากจากจุด M ไปหาจุดที่เราจุดไว้นะครับ ลากจากจุด M ไปหาจุดที่เราจุดไว้ เส้นนี้9เซนติเมตรเส้นล่าง9เซนเส้นข้างบนก็คือเส้นด้านตรงข้ามก็ต้องยาว9เซนด้วย นะครับครูก็ลากจาก M ไปหาจุดที่เราจุดไว้เนี่ย เอา9ไว้ตรง M เลยนะลากไปให้ถึง0เลยเพราะเราต้องการให้ยาว9เซนติเมตรนะครับ จุดไว้จุดแข็งๆไว้เลยนะครับ ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ยาว9เซนติเมตรละ ตรงนี้ยาว9เซนติเมตรละ เห็นไหมครับด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน นะครับ แสดงว่าจุดเนี้ย TUM แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็น B นะครับ แล้วก็ลากจากจุด B มาหาจุด T ได้เลยนะครับจริงๆแล้วเสร็จแล้วนะถ้าเราทำถูกนะ แต่ครูขอทดสอบหน่อยนะครับ ครูอยากรู้ว่าเส้น2เส้นนี้ขนานกันไหมเราก็ดูมุมถ้ามุมนี้50เส้นนี้คือเส้นตัดขวางนะมุมนี้50บวกอีกเท่าไหร่ได้180บวกอีก130ถ้ามุมภายใน รวมกันแล้วได้180แสดงว่าเส้น2เส้นนี้มันขนานกันครับ แต่สี่เหลี่ยมด้านขนานฟังนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้ต้องขนานกันด้วยเพราะมันต้องขนานกัน2คู่ครูเลยเอาครึ่งวงกลมมาวัด มุม B นะจาก0มานี่ก็ได้50องศานะครับ มุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากัน2คู่มุม B กับมุม U ตรงข้ามกัน50เท่ากัน มุม T นะครับ0อยู่ตรงนี้0อยู่ข้างในวัดไปเลขข้างในอันนี้130นะครับ มุม T ก็กลาง130องศามุม M ก็กลาง130องศาแสดงว่ามุม2มุมนี้มีขนาดเท่ากันเหมือนกันนะครับ แสดงว่าเราได้แล้ว รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ แต่บางคนบอกว่าครูครับเส้นนี้กับเส้นนี้มันขนานกันจริงปะ ถ้าเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันจริงไหมเส้นนี้คือเส้นตัดขวางนะครับ เส้นตัดขวางมุมนี้50มุมนี้130รวมกันก็จะได้180แสดงว่าเส้น2เส้นนี้ขนานกันนะครับ คุณครูก็จะใส่ สัญลักษณ์หัวลูกศร2หัวหมายความว่าเส้นซ้ายกับเส้นขวาขนานกันเราทำถูกแล้วครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบ การสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กนะครับ ก็ขอให้ผู้ปกครองช่วยเหลือด้วยสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ